ไอ้ดีเจนี่ยังไงโอ้โหมันจริงๆเลยเขาบนนี้ทุกคนเต้นกันสนุกสนานเต้นกันสนุกสนานเตี่ยมึงดีมึงแหกตาดูหน่อยว่ามึงเนี่ยทำให้เขาหัวร้อนอ้าว กูทำเพลงดับอ้าวชิบหายขอโทษทีดีเจแกบังอาจฉันจะต่อยหน้าแกเฮ้ย นี่ฉันจะเอานี้ฟาดใส่หัวแกเลยมาเลยอะไรมึงอะไรมาอะไรเหรอโอ้วัดโถ สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่อง AJECTpro นะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Paint the town red นะครับนะเอาละเราจะมาทำการเล่นกันนะครับนะไม่รู้แหละไม่สนละกูเล่นแม่งเลยมีให้ปรับเลเวลด้วยนะครับนะเอาเป็น ดิสโก้แล้วกัน standard คืออะไรวะอ่ะกูเล่นกดเล่นแม่งก่อนนะครับไม่รู้แหละนะครับอ๋อด่านเหรอด่านดิสโก้อะนะครับเอาละคืออะไร
อู้หวัดดี
อ่ะได้ยังไงต่อเดินเข้าไปเหรอ
โอ้ใช่แล้วนะสิแกเดินเข้าไปเลยอายุถึงหรือเปล่า
ไม่ถึงอ่ะ
งั้นแกก็หันหลังกลับไปซะ
ไม่หันน่ะเตะแม่งไงเตะแม่งเลยดิมาดิมาดิมาดิเอาแล้วเว้ยออกแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยแต่ละคนเอาทำไมมุ่งหน้ามาหากูบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่อ๋อกูไปละโชคดีไปแล้วไว้กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้เกิดชุลมุนวุ่นวายนะครับเกิดการต่อยกันเกิดขึ้นนะครับนะทุกอย่างชุลมุนวุ่นวายจากการเตะของผมนะครับเตะหลังแม่งเลยไม่รู้ละเตะหลังแม่งแล้วก็วิ่งแล้ววิ่งไปแล้วไม่รู้เรื่องเว้ยเฮ้ยไอ้นี่ทำไปได้วะเดี๋ยวโอ้ฉันน่ะถือมีดฉันไม่อยากฆ่าใครนี่กูไม่สนแล้วมึงจะฆ่าใครกูถีบมึงเลยนะครับมา เอาละมันนอนละมาขอเก็บมีดสักดอกเถอะมานี่มาอ้าวโอ้แกใครบังอาจตบหน้าฉันฮะกูนี่แหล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 ะนี่เป็นไงนะชอบไหมล่ะโอ้โหว่าก็อาเบอาเบครับอาเบอ่ะฟันกูแตกแล้วนะครับ เอ้ยแกขึ้นมาทำไมนี่แกขึ้นมาทำไมฮะไอ้บ้านี่มันเหมือนเกมไมน์คราฟเลยว่ะดูไปดูมานะครับเฮ้ยมีปืนด้วยใช่ปืนไหมเนี่ยเอาไอ้นี่อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไรมึงมาทำไมเดียหัวแบะไปดิฮึบว่าจะมาเอามาดิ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 โอ้อะไรอะไรทำอะไรอ่ะเอาแก้มมาฟันผมเหรอเอาแก้วกาแฟมาพันผมเหรอเอาแก้วกาแฟมาพันผมเหรอโอ้นี่มันเกมซาดิสชัดๆนะครับนะ เอาละผมว่าผมต้องเก็บของอะไรสักอย่างแล้วแหละนะครับต้องมีของดิต้องมีของให้ผมเก็บบ้างเฮ้ยไอ้นี่มันถืออะไรมาวะเนี่ยจะมากระโดดเตะแม่งเลยดิเข้ามาดิว้ากูเป็นกังฟูนะเว้ย เอาละในนี้มีของอะไรบ้างนี่แก้วกาแฟแก้วกาแฟมึงทำอะไรกันฮึบนี่แน่ฟาดฟาดแก้วกาแฟฟาดหัวแก้วกาแฟฟาดหัวแก้วกาแฟฟาดหัวนี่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  เอาดิมามีอะไรอีกเว้ยอยากได้อ้าวไอ้ดีเจนี่ยังไงโอ้โหมันจริงๆเลยเขาบนนี้ทุกคนเต้นกันสนุกสนานเต้นกันสนุกสนานเตี่ยมึงดีมึงแหกตาดูหน่อยว่ามึงเนี่ยทำให้เขาหัวร้อนอ้าว กูทำเพลงดับอ้าวชิบหายขอโทษทีดีเจ
โอ้แม่งเอ้ยโอ้ตีกูไม่ดูตามาตาเรือเลยแล้วใครจะเล่นเพลงอ่ะเนี่ยฮะ
โอ้แกบังอาจฉันจะต่อยหน้าแกเฮ้ย เออนี่ฉันจะเอานี้ฟาดใส่หัวแกเลยมาเลยอะไรมึงอะไรมาอะไรเราโอ้วัดโถเฮ้ยท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นยังไงวะเนี่ยนะครับนะอ้าวว่าไงพวกโอ้ว่าไงจำฉันได้ปะน้อยเป็นคอยอ่ะนี่ไงจำได้ไหมล่ะบัดโถเอ้ยกูไปละโชคดี เฮ้ยท่านผู้ชมเกมนี้เอาไปเอามามันยากอยู่นะใช่ไหมโอ้ใช่อะไรอ่ะ ใช่นี่ไงนี่ไงใช่ไหมล่ะใช่ไหมโอ้ใช่เลยเต็มตีนเลยมึงเตะกูคราวที่แล้วกูจำได้เฮ้ยเซ็งเว้ยเฮ้ยว่าไงพวก นี่แหละว่าไงล่ะ เฮ้ยเซ็งเว้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนพนักงานใหม่แล้วเหรอที่นี่เนี่ยฮะโอ้ใช่แล้วเพราะว่าคราวที่แล้วน่ะมันมีแขกคนนึงอะถีบกาดเกือบตายเลยมันก็เลยต้องเปลี่ยนกับฉันยังไงล่ะอ๋ออย่างนั้นเหรอโอ้ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะไอ้แขกคนนั้นน่ะโอ้ก็ใช่นะสิเลยต้องให้ฉันมาเฝ้าไงฉันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดแล้วในการของผับนี้ฮ่าอย่างนั้นเหรอ งั้น นายลองอะไรสักอย่างของฉันดูหน่อยได้ไหมลองอะไรล่ะลองตีนกูนี่ไงนี่ไงกูเดี๋ยวเจ้าของตีนคนนั้นเองนะครับโอเคเอาละไปดีกว่ากูเตะแล้วเขาแล้วก็หนีเฮ้ยแซงเป็ดอ้าวอันนี้อ้าวคนใหม่อีกแล้วอ่ะขอยืมกิฟต์อันนี้หน่อยนะโอ้ไปทำไมล่ะมันของฉันนั่นน่ะเอาไปโยนใส่หัวมึงไงโอ้ด่ากูแหกแล้วกูบอกอะไรไม่เห็นนี่แหละบอกอะไรไม่เห็นก็ต้องเห็นสิเริ่มเป็นคนที่เห็นได้แล้วไอ้บ้านะครับมานี่แหละกูเข้าไปมาเฟียเลยแหละอู้กูกลับดีกว่าไม่เล่นดีกว่านะครับนี่แหละมึงขวางทางนะครับหมั่นไส้เอาละกูจะเข้าไปขี้ก่อนอะไรมึงอะไรมึงกูจะเข้าไปขี้โอ้แกบังอาจเตะฉันโอ้จะปะจะโอ้โหเอาเตะเตะเตะหน้าเตะแม่งให้หมดใครเข้ามากูเตะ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 แม่งให้หมด เตะเตะหน้าเตะหน้าใครเข้ามากูเตะหน้าเตะหน้ากูเตะกูเตะกูเตะทุกอย่างกูเตะทุกอย่างที่ขวางหน้ากูเตะเข้ามามึงเข้ามากูเตะมึงเข้ามากูเตะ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 มึงอยู่กูเตะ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 มึงเข้ามากูเตะกูเตะมึงอย่าลุกนะอย่าลุกอย่าลุกนะอย่าลุกอย่าลุกกูบอกให้มึงอย่าลุกไงไอ้กาดนี่ไอ้กาดนี่เนี่ยบอกให้อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกนะอย่าลุกนะอย่าลุกนะอย่าลุกอย่าลุกนะตายยังวะเนี่ยตายยังตายยังเฮ้ยโอเคน่าจะเรียกมึงยังไม่ตายก่อนโอ้โหเอาละแกเสร็จฉันแกบังอาจเตะหน้าฉันตอนนี้เผลอเอาลงไปพระเจ้า พระเจ้า ผู้ดังฉันแกเตะดังฉันนี่ดังแล้วไงต่อล่ะพระโถเฮ้ยไม้มีไม้ว่ะมีไม้ว่ะเดี๋ยวผมไปจัดการหัวหน้ามาเฟียดีกว่านะครับนะไอหมอนี่ โอเคจัดการหัวหน้ามาเฟีย เฮ้ยตรงนี้มันยังไม่ตีกันนะครับนะผมว่าน่าจะ โอเค เฮ้ยผมว่าผมต้องตั้งใจเล่นแล้วนะครับนะเอาละเริ่มจากไอ้หมอนี่ก่อนนะครับมาถีบหน้าแม่งก่อนเลยนะครับแล้วจากนั้นก็ไป ถีบไอ้นี่ต่อแล้วก็หยิบอันนี้มานะครับแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกนะครับนะแล้วจากนั้นก็มาเรียงรายมาเลยมึงเรียงรายมากูจะฟาดถูกนี่เป็นไงล่ะไม้เบสบอลกูเป็นไงล่ะมาใครอยากโดนฟาดมึงว่ามาเลยมาเรียงคิวมา
โอ้ฉันขอเป็นคนแรกเลยโลกการได้คอย
นี่เนี่ยเป็นคนแรกอ่ะ
โอ้จะขอเป็นคนที่สองนี่
เนี่ยคนที่สองเหรอคนที่สามไหมล่ะ
โอ้กูไม่แล้วกูหนีดีกว่า
นะครับแต่อย่าลุกนะอย่าลุกนะมึงอย่าลุกนะอย่าลุกนะอันนี้อะไรอะไรเอา
เอ้าฉันจะเอานี่ฟาดแก
ฟาดอะไรเราปะโถนี่ก็เจ๊ก็ได้นี่เนี่ยอันนี้แหละฟาดไปถีบซ้ำโอ้โหเอาเลยเว้ยชิดมุมติดมุมแล้วกูติดมุมแล้วอย่าเข้ามานะเว้ย นี่ ถีบหน้าจมูกแตกกูวิ่งนะจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วเอาอี้ทำอะไรนี่กูถีบก่อนแล้วเว้ยโอ้โหไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วต้องหาเก้าอี้ต้องหาอะไรก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มีอะไรเฮ้ยโอ้โหบังโตบังโตเสียบไปดิเข้ามาสิกูฆ่าทิ้งอ่ะเอาดิเอาดิเฮ้อเสร็จกูโอ้ยข่อยมันมีมีดบังโตเอาละมาใครที่ไล่กูฆ่าทิ้งเอาละไอ้นี่นี่ไงฟันไปดิตายกามขาดนี่ฟันไปดิ มีใครเจ๋งกว่าข้าอีกไหมนี่ นี่ นี่โอ้ยเรียบร้อยนะครับนะฆ่าง่ายแล้วทีนี้นะครับไม่ยากแล้วไม่ยากแล้ว เอาละเอาละต่อมานะครับ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอาหมดแล้วนะครับนะชิบหายเอาละสงสัยต้องยืมอันนี้จากนี่แล้วแหละไอ้นี่บอกหูจะไม่ให้แกหรอกโอเคก็ได้ไม่เอาก็ได้ว่า เอาดีกว่าเปลี่ยนใจขอถีบทีนึงโอ้โหบ้าเลยเฮ้ย โอเคมันน่าจะตายแล้วแหละเจ้าของบาริสต้าครับผมขอน้ำเปล่าหน่อยเฮ้ยโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยบาริสต้าครับตอนนี้มันชุลมุนวุ่นวายมากครับบาริสต้าผมขอน้ำเปล่าขอน้ำเปล่านะครับบาริสต้าโอ้ฉันไม่ให้แกหรอกแกมันคนชั่วจะช่วยได้ไงอะตอนนี้มันก็ตีกันหมดทุกคนละผมไม่ชั่วหรอกว่าโอ้ยบาริสต้าผมขอน้ำเปล่าเร็วโอ้มันมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็มาจังเลยมันโถเอ้ยไปดีกว่า เอาละตอนนี้ทุกคนกำลังไล่ฆ่ากันอย่างสนุกสนานเอานี่เอานี่มาเอานี่มาเอานี่มาเอานี่เอานี่เอานี่แม่งเลยไม่ไปนี่ถีบแป้งล้มเลยเอาละมาไอ้นี่ต่อ ปั๊บนี่สีบเข้าไปนะครับนะโอเคอย่าลุกนะมึงอย่าลุกนะมึงอย่าลุกอย่าลุกนะกูบอกไว้ก่อนนี่ตีกระโหลกแตกเลยเอาละต่อมาใครอีกนะครับนะไฟกันแหลกแล้ว
โอ้ฉันจะฆ่าแก
นี่ฟาฆ่าอะไรล่ะมันโถนี่ถีบหน้าแม่ง นี่แน่เป็นไงล่ะ นอนไปซะนะครับมากูต่อหมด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 โอ้โหเกมนี้แม่งโคตรมันเลยว่ะท่านผู้ชมต้องไปหาโหลดเล่นกันนะครับนะโคตรดุเอาล่ะตอนนี้ผมขอใช้พลังอันใหม่นะครับนะซึ่งมันบอกว่ามันมีพลังหมัดไฟด้วยนะครับคืออะไรวะฮึบฮึบคืออะไรโอ้หมัดสโลฮึบโอ้โหต่อยทีหัวแตกหัวแตก โอ้โหโคตรเจ๋งโอ้ยโคตรเจ๋งนะครับนะถีบเป็นไงถีบโอ้โหหัวปิวกระเจิงเลยกระเจิงขนึงนองนาเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรเจ๋งอันนี้อะไรอากาศมึงมาจากไหนนะถีบไปดิ อะไรเราโอ้ยมาเยอะแยะกันจังเลยวะ เอาละตอนนี้ใกล้ตายกันหมดแล้วนะครับนะเหลือกันแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอาละผมสงสัยผมต้องยืมของของบาร์แล้วแหละโอเคอันนี้คืออะไรมาชนกันหน่อยเฮ้ยพวก ชนอะไรล่ะนี่ไงนี่ไง บอกให้ชนไม่ชนไอ้หมอนี่อ่ะมากูมีของหลายอย่างนี่โยนแม่ง โยนแม่ง อะไรอะไร อะไรเราโอ้ยอะไรมึงเนี่ย เฮ้ยมีดาวกระจายด้วยท่านผู้ชมเอาแหละดาวกระจายนี่เสร็จกูเข้าไปดิเต็มเต็มหน้าเต็มตา อ่ะมาอีกก็กูก็โยนอีกอ่ะมาอีกกูโยนอีกอ่ะมาดิอันนี้ทำอะไรกันมึงทำอะไรกันสองคนเนี่ยฮะ เขาเรียกว่าวิ่งโยกวิ่งโยกแล้วก็ถีบหน้าวิ่งโยกถีบหน้าวิ่งโยกอ้อฟันหน้ากูแบกเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมไปศึกษาเกมนี้ให้ดีดีกว่านะครับถ้าท่านผู้ชมชอบให้ผมเล่นนะครับนะสนุกดีนะผมว่า นะครับนะที่จริงเข้าไปข้างในตรงนี้จะมีมาเฟียอยู่นะครับนะกำลังคุยงานกันอยู่โอ้ธุรกิจพันล้านโอจิโนโมโนนะ
ฉันไม่ยอมตกลงกับนายด้วยหรอกนะ คุณจิมคุง
ชินนะแน่นอน นั่นใครนะโอ้ พอดีผมเดินมาเล่นๆเท่านั้นแหละครับผมขอโทษครับโอ้แกบังอาจ รู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน ผมไม่รู้ครับผมขอโทษครับเฮีย แต่ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับโอ้ได้สิ ผมขอเดินเข้าไปข้างๆแล้วก็ เตะหน้าเฮียก่อนนะครับดอกหนึ่งแล้วก็วิ่งเอาวิ่งไม่ได้ชิบหาย ไปแล้วเอาไปแล้วอะไรโลอะไรโลอะไรโลพวกมึงจะเดินตามกูมาทำไมโล อะไรอ้าวตอนนี้นะครับผมมีเงินว่ะ มีเงินว่ะมีเงินก็ซื้ออะไรบ่ได้นะครับใช่ไหมเจ๊นี่ถีบหน้าแม่งเลยเดินเล่นแล้วก็ถีบหน้าแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้เอาล่ะมานะครับนะตอนนี้ผมจะเอาฟาดหัวไปดีฟาดหัวเฮียไปนะครับนะฟาดหัวเฮียไปดีหัวเฮียหัวหัวหัวเฮียหัวหัวจะปะจะหัวหัวหัวเฮียหัวเฮียหัวเฮียเละไปหมดแล้ว มาดิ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 เอาเจ้าบ้าจ้ามาดิมาดิเอาละเว้ยฟาดกันเองแล้วเว้ยพวกนี้เอาละเว้ยตีกันเองละ เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิเฮียเอ้ยฟันหน้ากันเนี่ยแม่ซุมฮานี่ เอาเลยเฮียฟันมาเลยฟันมาอยากโดนฟันเว้ยอยากโดนฟันสักดอกขอสักดอกละมันไส้ ฟันกันเนี่ยแม่ ฟันกันเนี่ยแม่ ฟันกันเนี่ยแม่เอาละมาได้อันนี้อยู่เอ้ยกูขอฟาดหัวมึงนะนี่ทีดึงหมันไส้นะครับนะโอเคจากนั้นก็เดินไปต่อนะครับโอเคโอเคนี่เนี่ยฟาดหัวเฮียฟาดหัวเฮียให้หัวเฮียแตกโอ้โหมันตีจมูกฉันนี่ กูตายนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปเล่นด่านอื่นนะครับในคราวหน้านะครับก็จบไปเท่านี้นะครับในการเล่นเกม Paint อะไรนะ The Town Red นะครับก็ สนุกดีนะครับบ๊ายบายจุ๊บ